แบบที่อาจารย์วิชาลูกเสือทำให้ดู แต่ทำยังไงก็ไม่ติด เด็กน้อยปีนขึ้นไปนอนบนต้นไม้ตามที่ได้เรียนรู้มา และเผลอหลับไป วันที่สอง Alone เมลตื่นขึ้นมา เขาปีนลงจากต้นไม้ แต่เขาไม่ออกเดินตามหาพ่อ แต่เขาเดินกลับไปที่ลำธารเพื่อจะไปกินน้ำ และแล้วเมลก็วิ่งกลับมาที่กระเป๋า เพราะเจอสัตว์มากินน้ำ วันนี้เด็กน้อยเริ่มสร้างที่พัก เขาหากิ่งไม้มาวางพิงกัน
เอ๊ะ เราเคยสร้างค่ายพักแรมตอนเรียนลูกเสือนี่หว่า ไหนมาดูซิกระเป๋าเรามีอะไรบ้าง
เมลหาใบไม้มาทำเป็นหลังคา เขาเริ่มเทของในกระเป๋าออกมา ดูมีเชือกกับขนมไม่มากนัก และตุ๊กตาหมี เมลหัดจุดไฟ โดยเมลจำได้ว่าอาจารย์วิชาลูกเสือของเขาสอนให้จุดไฟโดยใช้ไม้สองอันมาถูกัน แต่ทำอย่างไรก็ไม่ติด เด็กน้อยตัดสินใจลองทำอีกครั้ง เขาถูสุดแรงเกิด ทันใดนั้นมีควันออกมานิดๆ แต่ก็ไม่ติด เด็กน้อยได้หยุดพัก หยิบขนมมานั่งกิน และนั่งคุยกับตุ๊กตาหมี
ยาย่ายาแฮกแฮกทำไมไม่ติดนะนี่เจ้าบูรู้ไหมอาจารย์ทำอย่างไรถึงติดไฟลุงนี้เราตั้งใจเรียนวิชาลูกเสือดีกว่าว่าไหมเจ้าบูเดี๋ยวฉันไปแล้วเจ้าบูไปเก็บกิ่งไม้ก่อนเฝ้าไว้ให้ดีล่ะ
เขาเก็บกิ่งไม้แห้งกลับมาที่พัก เพื่อไว้จุดไฟ แต่ทันใดนั้นระหว่างทางที่เดินกลับที่พักมีลมพัดมา เมื่อไปถึงที่พักที่เขาสร้างก็พังหมด เพราะเขาไม่ได้มัด แค่เอามาพิงๆกัน
เอ้าเจ้าบูแกเจ็บไหมมอมมันหมดเลย อะไรนะเจ้าบู ให้เอาเชือกมัดเหรอได้ได้ได้จะได้ไม่พังอีก
เขาเริ่มเอาเชือกมัดเงื่อนกระหวัดไม้สองชั้นที่ลูกเสือสอนเขามา เขามัดไม้ทำที่พักขึ้นมาใหม่ เมื่อเขาทำเสร็จ เขานั่งพัก และจะหยิบขนมมากิน แต่ขนมหายไป ลูกลิงตัวเล็กๆ มาคาบไป เขาวิ่งไล่ตาม แต่ไล่ไม่ทัน
หยุดนะเจ้าลิงหยุดเดี๋ยวนี้แฮกแฮกแฮกหายไปไหนแล้วไวอย่างกับลิง
ฟ้าเริ่มมืด เมลมอมแมมและหิวมาก เขาเดินไปที่ลำธารอีกครั้ง ไปกินน้ำและอาบน้ำ และเขาก็กลับมานอนที่ที่พักของ